แล้วคนอย่างผมไม่จีบอ่ะเผลอๆผมไม่ให้ด้วยนะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะเพราะภาพลักษณ์ผมมันดูไม่ดีไง
เออ
ใช่ไหมพี่แต่
เออ
ตอนนี้ก็คือแบบว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปเลยพี่
อ่า
ไปรับทานข้าว
อ่า
อ่า
มาส่งที่บ้านเหมือนเด็กมัธยมเลย
อ่า
อ่าใช่พี่
ก็เรียกว่าสอบในระดับหนึ่งไหมพอเข้าหลังจากวันนั้นก็คือก็โอเค
ก็น่าจะดีขึ้นกว่าวันแรกเยอะครับพี่
เข้าตามตอกออกตามประตู
ใช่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 อ่าไปส่งลูกสาวเขาก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เขา
อ่
อ่า
อะไรเงี้ยครับพี่
า
ด้วยความที่อายุมันต่างกันเรากลัวเรื่องของสไตล์
มันก็ไม่กลัวพี่มันก็สบายใจอะเพราะว่าสมัยเราเด็กๆอะโอ๊ยน้ำน้ำลายผมไหลพี่โทษที สมัยผมเด็กอะผมก็ชอบผู้หญิงโตกว่าไง
อ่
อ่
แต่พอเราอา
า
า
ยุแบบเลขสามกว่า เริ่มชอบเด็กๆแล้ว
อ่า
เริ่มชอบเด็กๆแล้วรู้สึกว่ารุ่นเดียวกับเราเนี่ยเริ่มโตไปแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่ใช่พี่
มันใช่แนวแล้วมันเป็นแนวเราเรารู้สึกเราค้นพบแนวตัวเองถูก
ค่ะ
ค้นพบแล้ว
ไหม อ่า
อ่าว่าเราคุยกับเด็กเราก็ชุ่มชวยแล้วอ่าเราชอบแล้วใช่พี่
แสดงว่าต้องมี feel พาไปดูหนังอะไรอย่างงี้ปะ
ก็มีพาไปดูหนังบ้างกับพี่แจ็คลินแต่ว่าผมทำงานเยอะด้วยพี่ เรียกเรียกเรียกชื่อเพราะพี่แจ็คลินเจอมาตั้งแต่เด็ก
เออ
ก็เลยเรียกชื่อกัน ก็เลยแบบว่าเรียกพี่มองผู้ชายตลอดเลยนะพี่แจ็คลิน พี่สัมภาษณ์ผมพี่มองแต่ผู้ชายเลย
เออ
พี่แจ็คลิน
เรารู้จักกันมานานใช่ไหม
ไอ้พวกผู้ชายก็ขยันไปยืนให้เขามองจังเลย
รู้จักมานาน เออ
รักนี้มันดียังไง
ครับพี่
รักครั้งนี้มันดียังไง
น้องน้องน่ารักตรงไหนนะคะ
น้องเขาก็น่ารักทุกอย่างนะครับ
อืม
เขาว่าน่ารักทุกอย่างครับพี่เขาก็เป็นเด็กแต่ว่าความคิดเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อื
ไม่ได้แบบว่างองแงงองแงงเลย
ม ค่ะเรื่องแต่งงานก็คงต้องไว้ก่อนเนาะตาม step แต่งงงแต่งงาน
โอ้แต่งงานก็คงอีกอีกนานนะพี่เพราะว่าน้องเขาเพิ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับพี่แจ็คลิน
อ๋อ
ยังยังยังไม่ได้เรียกแฟนเลยพี่
ตอนไหน
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวรออีกสักพักก่อนดีกว่าเพราะว่าเกรงใจเกรงใจคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยครับพี่
รอพ่อ
เออ
เปิดใจหรือว่าอะไรไหมมีเปิดใจไหมหรือว่าทุ่มเต็มที่เลย
ครับ เปิดเปิดใจคือ
เพื่อเพื่อ
เผื่อเผื่อ
อ๋อเปิดใจไม่มีพี่ตอนนี้คุยคนเดียวเลยเพราะว่าตั้งแต่บอกว่ามีคนคุยเนี่ยยิงหายหมดเลย ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
หายหมดเลย
ไม่ดีแล้ว
ไม่เหลือแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
ต้องบอกว่า มันดีแล้ว
แต่มันก็ดีแล้วครับพี่
ขอไม่เชื่อขอดู direct หน่อยค่ะ
อะไรนะครับ
ดู direct ตอนนี้เลย
มันไม่ได้สิจ๊ะ
อ้าว
แกแกแก
อ่า
แล้วแล้วอย่างเขารับปริญญาเราจะไปด้วยไหม
รับปริญญาเขาไปรับที่อังกฤษครับผมไม่ได้ไปครับพอดีวันที่เขารับปริญญาผมติดถ่ายงานครับพี่
เราไปไหม
อ๋อ
ถ่ายหนัง อะไรครับพี่
เซอร์ไพรส์ไหม
ผมไม่มีเซอร์ไพรส์พี่เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อตั๋วไปจริงๆครับพี่
ไม่น้อยใจ
ใช่ใช่ครับอาจจะมีแค่ของขวัญให้ตามหลัง
อ่า โอเคเนาะ
ยังเป็นยังเป็นหนุ่มสายเปย์เหมือนเดิมนะ
อะไรครับพี่
จะเป็นหนุ่มสาย
ยังเป็นหนุ่มสายเปย์
จริงๆก็ไม่ได้เปย์พี่ผู้ชายทั่วไป
แต่แค่แต่แค่ชอบชอบเซอร์ไพรส์
ผู้ชาย ก็เป็นผู้ชายทั่วไปที่แบบว่าก็ให้คนคุยเฉยๆพี่ไม่ได้แบบว่าสายเปย์อะไรครับ
อ๋อ น้องเขาชมไหมว่าพี่นิกกี้หล่อจังเลยอะไรเงี้ย
ไม่ชมเลยพี่
อ้าวแล้วคุยอะไรกันนะ
อ้าว
ไม่เคยชมเลยเขาบอกว่าเขาชอบขาวตี๋
เอา
เออ แต่ว่าอาจจะแบบว่าเราอารมณ์ดีไง
อ้าว
อ่าอยู่กับเราแล้วแบบว่ามีความสุขหัวเราะอะไรเงี้ยพี่
แล้วเขาไม่พูดชมอะไรเลยเหรอพี่
ไม่เคยชมเลย
อ่ะแล้วอยู่กันยังไงรู้ว่าเขาเขาเรา happy เขา happy
เออ น่าจะอยู่กับเราแล้วเขาก็แบบหัวเราะร่าเริงมีความสุขอะไรแค่นั้นนะ
อ๋อ
เออเพื่อนเพื่อนเราโอเค
อะไรนะครับ
เพื่อนเพื่อนเราโอเคเนาะ
เพื่อนๆเราโอเคอยู่แล้วพี่ เพราะเพื่อนเรามีแต่การเลวราชไง แต่เพื่อนๆเขาไม่รู้
อ่า
แต่เพื่อนๆเราก็มีแต่นี่แหละไอ้พวกเลโออะไรเงี้ยโอเคอยู่แล้ว ใช่ ได้ครับพี่ขอบคุณครับ